สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ วันนี้ที่สมุทรปราการศาลอุทธรณ์มีคำสั่งกลับคำสั่งศาลชั้นต้นให้รับคำฟ้องของนายเศรษฐ์ฟ้องทะแนะเถยร่วมกับทนายทีในข้อหาฟ้องเท็จไว้พิจารณาพิพากษาต่อเรื่องนี้ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์แม้เถยจะชิงถอนฟ้องไปก่อนแล้วแต่ความผิดฐานฟ้องเท็จสำเร็จแล้วตั้งแต่ตอนเย็นดังนั้นโดนซะฟ้องเท็จเย่เย่ยินดีกับพี่เถยด้วยนะคะได้ไปต่อฮ่าซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าเพียบไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้วสมดั่งใจปรารถนาปีหน้าคดีถึงคิวนัดฟังคำพิพากษาเยอะคงเป็นทองของท่านประธานกูรูด้านกฎหมายเสียทีถัดมานะครับบอกว่าเย่เย่ยินดีกับท่อได้เลยกระทงล่วงหน้าก่อนใครถัดมานะครับบอกว่าสุดยอดครับมีไปก็มีกลับคำสาลาฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าตอนนั้นทนายทีน่ะมาทำงานกับเถยแล้วเหรอคะป้ายานถัดมานะครับบอกว่าทำตัวเองแท้ๆแต่ยังมีหน้าไปฟ้องเขาอีกหลักฐานก็ชัดเจนคนอะไรไม่มีอย่างอายหวังผลประโยชน์จนกล้าหลอกสังคมคนระยำแบบนี้ถัดมานะครับบอกว่าเถยนี่พักนี้ดวงเฮ้ยคดีวิ่งชนตลอดเลยนะถัดมานะครับบอกว่าชายหัวล้านผู้ไม่เคยมีคดีถัดมานะครับบอกว่าป้าคะช่วงนี้กดไลค์กับคดีเถยไม่ทันเลยค่ะป้าถัดมานะครับบอกว่าเอาสิคะเปิดประเทศแล้วศาลก็เปิดโควิดไม่ช่วยให้เลื่อนได้แล้วเด้อหนุกหนานถัดมานะครับบอกว่าเถยคงดีใจมีคดีมากกว่าคนอื่นคนอื่นเขาอวดรวยเถยศักดิ์ควรอวดคดีฮ่าฮ่าฮ่าความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับทำคดีแบบมืออาชีพต่างจากการทำคดีแบบทะแนะโซเชียลอย่างไรคนมืออาชีพเขาจะสนใจหลักฐานแวดล้อมชั้นรองเป็นเพียงแค่ตัวประกอบเสริมหลักฐานชั้นต้นที่ใช้พิสูจน์แก้ข้อกล่าวหาโดยตรงเช่นหาเวลาเกิดเหตุที่แม่นยำกว่าการสันนิษฐานช่วงกว้างไปประกอบว่าณเวลานั้นลูกความของเราอยู่ที่ไหนมีพยานยืนยันไหมสามารถก่อเหตุได้หรือไม่ทนายจะไม่ไปหาว่า คนเป็นตาเคยพูดว่าคนร้ายอยู่ในบ้านต้องแปลว่าคนในบ้านคือพ่อแม่ทำลูกเอง นั่นมันเป็นคำพูดความคิดของพยานแวดล้อมไม่สามารถหักล้างข้อกล่าวหาได้อันหนึ่งถ้าเราใช้มากกว่าคติเข้าไปตีความคำว่าบ้านของคนชนบทไม่ได้หมายถึงบ้านที่อยู่อาศัยแต่หมายถึงพื้นบ้าน พื้นถิ่น คำว่าคนร้ายอยู่ในบ้านน่าจะตีความได้ว่าคนร้ายเป็นคนท้องถิ่นหรือคนในหมู่บ้านคนในละแวกบ้านนั้น ไม่ใช่คนนอกถิ่น ไม่ใช่คนแปลกหน้าอีกเรื่องที่มีคนชอบพูดว่ามันคือหลักฐานว่าครอบครัวคนตายรู้เรื่องดีคือการเอาคำของเด็กคนหนึ่งมาตีความตามใจชอบเช่นตีความว่าพี่สาวใช้คำว่านางฟ้าของพี่แปลว่าพี่สาวรู้ว่าน้องตายแล้ว ถึงกลายเป็นนางฟ้า ซึ่งเป็นการตีความที่ไร้สาระคับแคบมาก อย่างนี้เวลาไอ้หนุ่มจีบสาวแล้วเรียกสาวว่านางฟ้าของผมแปลว่าคิดว่าสาวตายไปแล้วสินะ มีพ่อแม่ผู้ใหญ่มากมายเรียกเด็ก ที่คนเอ็นดูว่านางฟ้าตัวน้อยๆ อีฉันเองแชทคุยกับลูกชายยังเรียกพี่ขุนว่า มอนแองเจิลแปลว่าคือเทวดา น้อยๆเทพองค์น้อยนางฟ้าตัวน้อย และ นี่คือความแตกต่างอีกอย่างของการทำคดีแบบทนายกับทนายโซเชียลทนายใช้ข้อเท็จจริงทนายใช้อคติ หยุดความพยายามจะยัดเยียดให้ครอบครัวผู้สูญเสียเป็นคนร้าย แทนชัยพลแต่ มาทำความจริงให้กระจ่างว่าชัยพลไม่ใช่คนร้ายเป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ทางสามแพร่งของคดีมหัศจรรย์บ้านกกอก แพร่งที่หนึ่ง ชัยพลเป็นคนร้าย แพร่งที่สอง คนอื่นเป็นคนร้าย แพร่งที่สาม ไม่มีคนร้าย แพร่งที่อันตรายและที่ทุกฝ่ายกลัวที่สุดคือแพร่งที่สาม น่าประหลาดใจที่ทุกฝ่าย ดันกลัวแพร่งที่ตอบโจทย์ได้ใกล้เคียงและมีหลักฐานรองรับมากที่สุด คนยืนหันหน้าไปทางแพร่งที่หนึ่ง เปิดศึกกับคนทางแพร่งที่สอง แต่คนทั้งสองแพร่งจะสะดุ้ง และดิ้น ร่วมกันเป็นปี่เป็นขลุ่ย หากคนที่แพร่งที่สามขยับดูเหมือนพวกประกาศตัว ค้นหาความจริง คงไม่มีทางหาเจอหากพวกคุณกลัวความจริงและไม่เปิดใจยอมรับ ตำรวจยังรับแล้วว่าเด็กเดินออกจากที่ซ่อน ขึ้นเขาไปเสียชีวิตทั้งที่ตอนแรก ก็เสียงแข็งว่าเดินไม่ได้แต่ตอนนี้รับแล้ว ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าที่กลัวแพร่งที่สามเพราะต่างฝ่ายต่างก็ยัดเยียดข้อหาให้กันและกันถัดมานะครับบอกว่าถั่วต้ม ถัดมานะครับบอกว่าคำที่ประกาศก้องว่าหาคนร้ายไม่ได้จะไม่กลับ คนนี้คงจะกลัวที่สุดถัดมานะครับบอกว่า สังเกตไหมคะ บางเพจแทบไม่ออกมายุ่งเรื่องนิทานหรือเสียงกระซิบเท่าไหร่ ทั้งที่ มันชี้ไปที่พ่อแม่เด็กเพราะรู้แก่ใจ มันห่างไกลความจริง มันไม่มีทางเป็นไปได้ แค่เรื่องเล่าเรียกยอดวิวแต่พอกลุ่มเราเขียนเรื่องไม่มีคนร้ายสะดุ้งทันทีถัดมานะครับบอกว่า เบื่อพวกวงแหวนรอบนอกมากค่ะ ป้าตอนนี้น่ะ ที่ดูอยู่คือต้นฮักกับยายโพธิ ถัดมานะครับบอกว่า ให้พวกมันพากันมโนกันเลยค่ะป้าความจริงคือความจริงครูปรีชาได้กล่าวไว้ ถัดมานะครับบอกว่าคนกลัวแพร่งที่สามคือผบตร ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ วันก่อนคุยกับทนายตั้มสอบถามไปว่าพยานคนหนึ่งจะสามารถขึ้นเป็นพยานในบัญชี ให้ทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยได้ไหมคำตอบคือไม่ได้แต่ในความเป็นจริงแล้วจะมีชื่อเป็นพยานให้ฝ่ายใดก็ตามทีทั้งสองฝ่ายจะสามารถซักพยานและหาประโยชน์ได้ทั้งคู่แล้วแต่เทคนิคของทนายผู้ซักพยานและหมัดเด็ดมีน้ำหนักดีกว่าคือการซักค้าน ถ้าสามารถซักค้านให้พยานของอีกฝ่ายเบิกความให้เป็นคุณแก่ฝ่ายเราได้ ยิ่งดีกว่าดังนั้น ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ ใครจะขึ้นเป็นพยานฝ่ายไหน ที่สำคัญที่สุดคือทนายฝ่ายไหนจะซักเอาความจริง ที่ยังประโยชน์ให้ฝ่ายตนได้ ทำคะแนนทำแต้มสะสม ได้ดีกว่ากัน ขอให้เชื่อมือหำน้อยร้อยศพ กุนเชียงเขียงบินรัชพลคนททิพย์
ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า อยากมีโอกาสได้เห็นทีมทนายความมีการซักถามพยานกันสดๆในศาลไทย คงไม่เหมือนศาลในอเมริกาที่เราเคยเห็นคลิปถ่ายทอด เหมือนได้ดูเรียลลิตี้ผ่านกล้องถ่ายทอดสด มีคณะลูกขุนช่วยสังเกตการณ์โดยไม่เรียกว่าหมิ่นศาล ถัดมานะครับบอกว่าโดยทั่วไปคนทั่วไปเข้าไปฟังได้ แต่บางคดีก็มีคนสนใจเยอะ เลยต้องมีการกำหนดจำนวนให้เข้าได้ แต่ผู้เกี่ยวข้องถัดมานะครับบอกว่า เป็นกำลังใจให้ทีมทนายทุกคนค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าเชื่อมั่นทีมทนายค่ะ โดยเฉพาะหำน้อยร้อยศพนี่อาจจะทำคนฉี่ราดหน้าบัลลังก์ถัดมานะครับบอกว่า ขอกำลังใจให้ทีมทนายทุกท่านทำสำเร็จนะคะ เชื่อว่าพยานอยากพูดความจริง แต่ยังไม่มีโอกาสค่ะ